สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel tualeklenklam นะครับ ก็ welcome เข้าสู่ vlog ที่เท่าไหร่แล้ววะ
สี่
สี่อะ
สี่
vlog 04นะครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาแถวจรัญนะครับจรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็เดี๋ยว ไปเจอกับตูมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีคิวงานก็คือถ่าย collab กับตูมนั่นเองนะครับ จากที่เห็น ชื่อช่องกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหลังนะครับ แล้วก็ฝึก muscle up กันนะครับกับตูมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามานะครับทำการ คุยกับตูมก่อนนะครับ แล้วก็ทำคลิปสัมภาษณ์นะครับ ก็เป็น vlog คู่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้หาอะไรกินกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ ตอนที่ผมสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ
เรารับแรงเยอะมากนะครับผม
แต่มีอีกอันหนึงนะที่คน พูดกันถามกันเยอะเหมือนกันว่าพี่เวลาดึงข้อต้องใส่ถุงมือหรือเปล่าแบบว่าไม่ใส่เลยไหมอะไรเงี้ย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ชื่ออะไรนะ ของโอ๊ตปราโมทชื่ออะไรวะ
Driver the driver
The Driver สวัสดีครับ นี่เพิ่งเคยแบบขับรถแล้วแม่งอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยครั้งแรกเลย เห็นโอ๊ตปราโมททำแล้วแบบแม่งน่าจะยากอยู่นะ
เออแล้วมันขับได้ไงว่าไม่ให้ชนคนอื่นวะ
ใช่ป่ะ เออ ขับไปด้วยแล้วแม่งแบบบางทีก็มองกล้องด้วยนะ
อืมไม่เลยหันไปพูดกับคนอื่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อินิกี้
กูจะรอดไหม แล้วตอนที่ตูมเล่น fitness ไอของที่เนี่ยมันรายวันปะมีรายวันปะ
มีรายวันประมาณ
รายวันเท่าไหร่
รู้สึกน่าจะ200ส่วนมากนะรายวันยิมแถวๆเนี้ยจะ200บวกทั้งนั้นแหละ
เออ เออ
แต่มาสมัยก่อนที่อยู่มหาลัยนี้ก็โอ้ ถูกจัด เอาจริงนะตอนจริงในมหาลัยอ่ะมันมียิมของมหาลัยเหมือนกันแต่
อ๋อ
ประมาณเดือนละ500มั้งสำหรับนักศึกษาแต่ตอนนั้นนะสมัยเราเรียนเราก็รู้สึกว่ามันแพงแล้วนะ
เออ ใช่ใช่
เออว่าเออความที่แบบโชคดีก็คือ ใกล้ๆมหาลัยเลยมันมียิมของ เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรของรัฐบาลหรือของชุมชนอะไรอย่างนั้นอ่ะของส่วนกลางอ่ะ
อืมอืมเอ้ยเหมือนกันของหมอต้นก็มีเป็นแบบ
เออ เออแต่เป็นของตำบลนะถูกไหมอืมแต่มันถูกมากอ่ะ
เออเออเออ ของต้นตอนนั้นแม่งปีละ30 บาทมั้ง
เอออะไรแบบนั้นอ่ะอันนี้ปีละ200เออมันก็ไม่ลำบากกว่าแรงอะไม่ถึงวันละบาทนะไม่ถึงเลย
เออ เออรู้จักที่รู้จัก calisthenics นี้ปี ปีอะไรนะที่รู้จัก calisthenics
ปีสอง
2000เท่าไหร่นะปี2000เท่าไหร่นะ
แต่นั้นน่ะไม่มีทางจำได้ <laughs> แต่เล่นเล่นมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วแหละเล่นเวทมาปีกว่าๆแล้วถึงแล้วเริ่มรู้จัก
อ๋อ
calisthenics แต่ก็ไม่ได้ฝึก calisthenics
อ่า
เยอะขนาดนั้นก็ฝึกเยอะอยู่แต่ไม่ได้เน้นมากๆเพราะยังเน้นกับ
อืม อืมอืม
การสร้างกล้ามของเรามากกว่าอยู่ดีอะเราอยาก
ใช่ ด้วยคอนเทนต์ด้วยอะไรด้วย
แต่ตอนนั้นยังไม่ทำ YouTube นะ
เอาเหรอ
เออตอนนั้นยังเล่นอย่างเดียว
อ๋
YouTube แบบเริ่มทำตอนที่เล่นเวทได้ประมาณสัก3
อ
ปี3 ปีกว่าแล้ว ตอนเรียนจะจบแล้วตอนปีสี่กว่า
อืม
นั้นก็ยังทำไม่ได้ไม่จริงจังมากแต่ว่าในใจอะคิดแล้วแหละว่าต้องจริงจังด้านนี้สุดๆเพราะว่าเกลียดงานประจำ
อืม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมจบวิศวะนะ จบวิศวะแต่ไม่เคยทำงานวิศวะเลยเคยแค่ ฝึกงานและรู้ทันทีว่ากูไม่ชอบคือไม่ชอบ routine แบบตื่นเช้าเลิกไม่ตรงเวลาเนี่ยอันนี้คือปัญหาเลยปกติต้องเลิก5
แบบ
โมงเนี่ยโอ้โหอันนี้แบบ
เหมือนแบบเบียดเบียดเวลาฝึกด้วยเนาะ
ทุ่ม อืม
ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่เดี๋ยวพี่เหมือนเป็นวันนั้นไง
เออวะ
จำไม่ได้เหรอ
<laughs> แต่มุมมองเรื่องสุขภาพอะของต้นก็แบบเป็นปัญหาเลยนะเหมือนแบบพ่อแม่อย่างเงี้ยก็จะต่างกันเลยคือเขาจะทำงานแบบ คือทำอะคือเขาไม่สนใจสุขภาพเลยแต่ของเราเนี่ยคือจะแบบสุขภาพมาก่อน
อ่าถูกถูก เออคือต่าง gen มันก็ต่างกันอ่ะ
เออ
เพราะว่าบาง gen เขาก็จะมองถึงเรื่องเงิน เป็นหลัก
อืม
เงินมาก่อนเนี่ยแล้วก็สุขภาพทีหลังแต่ในความคิดเราอะเรารู้สึกว่าเงินกับสุขภาพอะมันต้องไปด้วยกัน
อืม อืม
มันต้องไปคู่กันต่อให้เราแบบว่าทำงานมีเงินเยอะแต่ว่า สุขภาพเรามันไม่ดีอะ
อืมจริง อืม
คือตอนนี้มันยังไม่ออกฤทธิ์อะนึกออกปะมันยังไม่ได้ส่งผลว่าสุขภาพเราแย่หรือดีแค่ไหนแต่พออนาคตข้างหน้ามันจะส่งผลแน่เหมือนคนที่แบบติดบุหรี่จัด
อืม อืม
กินเหล้ากินเบียร์เยอะแบบไม่คุมอาหารกินแบบโอ้มั่วซั่วไปเลยเนี่ย
อืม
มันคือตอนนี้มันยังไม่ได้ส่งผลอะไรแค่อาจจะออกแค่ในเรื่องของบุคลิกเหมือนเนี่ย
เออ จะถามอะไรว่าลืมเดี๋ยวขอคิดก่อนนะอ๋อสมัยมหาลัยนี่แบบว่ามีหลงทางอ่ะแบบว่า แดกเบียร์เที่ยวอะไรเงี้ยป่ะมีเยอะมากตอนมหาลัย
มีแต่มีก่อนที่ว่าก่อนที่จะ fitness แล้วก็เพิ่งเริ่ม
เออ
fitness แรกๆช่วงแรกแบบว่าคือตั้งแต่เราอยู่มัธยมเนี่ยเราก็มีกินเหล้าอะไรพวกนั้นอยู่แล้วกับเพื่อนเออ
อยู่กับเพื่อนนะเนาะ เออ
พอขึ้นมหาลัยก็มีเพื่อนเหมือนกันก็มีเพื่อน ที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็
กินเหมือนกันเออ
กินชวนกันไปกินกันบ่อยเลยแหละยิ่งช่วงปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหบ่อย
อืม อืม
แต่พอเราเริ่ม
ตัวดี
แต่พอเริ่มแบบ เริ่มอยู่ในวงการ fitness เริ่มเออ
เออ
เริ่มหาข้อมูลอะไรพวกเนี้ย
เออ
เราก็เริ่มแบบค่อยๆลดลงแต่ในช่วงปีแรกๆก็ยังกินอยู่นะโอ้เมา
อืม
มีวันนึงก็ตื่นไปก็ยังตื่นไปเล่นแต่ก็คือไม่ดีอ่ะ
เออ
สภาพไปแบบแย่แรงก็ไม่มี
เออ
ยังเหม็นกลิ่นเหล้าอะไรอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเออ
เออเออโอ้โห
แต่มันมี จุดหนึ่งที่เราแบบ เราไม่ชอบเราไม่อยากกินมาแล้วอะตอนนี้ก็ไม่ค่อยกินแล้วกินแต่กินแบบนานๆทีแบบเวลา
เหมือนกันเหมือนกันนี่แบบ
อืม
มันกลายเป็นเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ได้ต้องกินอ่ะ
เออเราไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยแต่มันมีข้อดีเออข้อดีก็คือแบบเนี่ยแหละเหมือนแบบ
เออ
เวลาถ้าแบบจะรู้จักใครใหม่ๆไอ้เหี้ยแป๊บเดียวคือสนิทเลย
อืม นะมันพูดแบบไม่รู้อะ
เราเหมือน ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมแล้วเพื่อนยังแบบมีชวนไปกินอยู่ปะแถวเนี้ย
เออ เพื่อนไม่ชวนแล้วเพราะว่าเพื่อนรู้ว่าเราไม่ควรกินเหล้านึกออกปะ
เหมือนต้นเหมือนต้น
เออ
ก็คือพอไม่กินเยอะๆอ่ะแล้วไม่กลายเป็นแบบเออเพื่อนมันก็เริ่มห่างขึ้นห่างขึ้นจะไม่ชวนละ
อืม คือเราเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วย
อืม
แล้วก็ แต่มีเพื่อน ทุกคนอ่ะ ก็ยังมีเพื่อนที่ยังมีเพื่อนเยอะอยู่ดีอ่ะเออเพราะเราไม่ได้คบกันเพราะว่ากูต้องสูบบุหรี่เหมือนมึงเราเนี่ยพูดตรงๆเพื่อนสมัยมัธยมอ่ะ
อืมอืม อืม
นี่ก็รู้นี่ก็รู้ก็มีเพื่อนแบบติดยากันเยอะ
จริงดิ
ติดยายานะ
เออเออเออ
เออยา <laughs> อันนี้ตัดออกเลย เราแบบแต่เราก็ยังอยู่กับเพื่อนพวกนั้นได้เพราะเราไม่ได้ เพราะเพื่อนก็ยังรักเราอ่ะเพราะว่าเพื่อนไม่ได้มาตัดสินว่าคือกูกับมึงต้องทำเหมือนกันทุกอย่าง
เออ อืม
เออสุดท้ายก็เราก็ยังสนิทกับเพื่อนทุกคนเหมือนเดิมอ่ะเออ
อืม
ถาม
เดี๋ยวลองไปคุยดูนะ
เราเห็นแบบอย่างพี่ตูมกับในคลิปกับตัวจริงนี่ก็แบบว่าไม่เหมือนกันแล้วอะ
เออไอ้นี่นะพอตัวจริงก็แบบโจ๊กเหมือนกัน
เหมือนเป็นคนเข้าถึงยากอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็แบบว่าเข้าถึงง่ายเหมือนพี่อะไรเงี้ย
พอมันดูคิดว่าดูสุขุมไงเราดูเป็นคนนะ
อืม
ให้ความรู้ แต่พอรู้จักกันจริงๆมันก็อีกด้านหนึ่งเราคงไม่มานั่งแบบโอ้โห วิชาการตลอดเว
พี่ต้นก็เป็นนะผมว่าพี่ต้น
ถ้าคนไม่รู้จักก็รู้สึกเหมือนกัน บ้าให้กูไปยิ้มทั่วเหรอ เฮ้ยมันไม่มีใครมาเลยวะ
พี่ยังไม่ถึงเวลามันจะคนเยอะ
ฝนมันจะตกด้วยปะ
อ๋อ
4:30 5 โมงอะไรอย่างงี้
ปกติมีคนเยอะเหรอ
อื
มันจะเป็นออกวิ่งมากกว่าไม่ค่อยมีคนมาเล่นบาร์สวนสาธารณะเท่าไหร่ครับ
ม
อ๋อ
fitness
ไปจบ
อ่าถูกต้อง
ส่วนใหญ่
รายการไดเวอร์
บาย
ครับผมวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับตูมกันนะครับ ซึ่งเราเล่นเป็น muscle up นั่นเอง ตูมเอาเสื้อถ่วง 20 กิโลมาด้วย เดี๋ยวว่าจะลองเหมือนกัน ครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับจะพาตูมนะครับ muscle up กันก่อนนะครับเซตแรกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เราก็จะต่อด้วย pull up นะครับ explosive นะครับ ก็ ไปเลยกันเลยครับ
Bury my old thoughts instead, so you could feel the same. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you? Can we give you? You look so good in the morning light, reflections in my mind. Missing the fights, I don't care if I'm right, let's just buy a bit more time. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you all my love, all my love, all my love. Can we give you all my love, all my love, all my love? Yeah, yeah. Can we give you? Can we give you all my love, Oh my love, oh my love, can we give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah.
ครับผมอันนี้ muscle up แล้วก็เสร็จกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อ endurance กันต่อเลยนะครับ ก็คือวิธีการฝึกก็คืออันนี้นะครับให้เราฝึก muscle up ใช่ไหมครับคือท่าที่ยากก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เหมือนเพิ่มแรงเราเข้าไปอีกนะครับนั่นคือความทนทานกล้ามเนื้อนะครับ ก็ไปฝึก progression ที่มันง่ายกว่านี้นะครับ นั่นก็คือการดึงข้อนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาดึงข้อแบบธรรมดานะครับ ก็คือจะมาดึงแบบ explosive นะครับ หรือว่าการกระชากตัวให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับ
ก็คล้ายๆกับ muscle up เลยเนาะแต่แค่แบบเราไม่ต้อง
ใช่ครับ ไม่ต้องดึกใช่
ดิดขึ้นไป คำว่าดึงให้สูงแค่เป็น high pull up
ใช่ high pull up
เกือบ ทำได้ไหมไม่รู้นะ
ไปลองครับ เดี๋ยวไปดู
ไปครับ
How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. I mistook you for a stunner. It don't matter what we think when it's all over. 'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. To raise your power, your power, yeah. To raise your power, your power, to raise your power, your power, to raise your power, your power.
'Cause this is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah. This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice and raise your power, yeah.
มื้อนี้เสร็จก็เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันแล้วให้ต้นกลับนครปฐมแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะครับในคลิปใน vlog ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเจอกับต้นเนี่ยน่าจะบ่อยขึ้นแหละ เราน่าจะมาร่วมงานกันบ่อยขึ้น ฝากติดตามช่องต้นด้วยนะครับตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราไม่อะไรไม่เลือก
โหน่ากินมาก
โคตรน่ากินอ่ะอร่อย
วันนี้นะครับก็หลังจากเล่นเสร็จนะครับเราก็มากิน ก๋วยจั๊บกันต่อนะครับกับตูมเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้แยกย้ายกันนะครับ ก็ น่ากินมากดู โปรตีนอย่างเยอะ
อุ้ย ที่นี่เลยวะ
ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็เดินทางนะครับเดินทางกลับกันนะครับ
เราไปกินนี่เลยปะ
ก็เดี๋ยวปิด vlog ที่รถนะครับ ครับผมวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็เราไปกินก๋วยจั๊บกันมานั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง toomstyle นะครับสำหรับใครที่ติดตามของผมนะครับ อาจจะเป็นสาย street workout หรือว่า calisthenics pure ๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ต้องการรู้ความรู้เกี่ยวกับ weight นะครับ ซึ่งมีผลที่จะช่วยให้เราทำเล่น calisthenics ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากช่อง toomstyle ด้วยแล้วกันนะครับ ก็
ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นผมมา collab นะครับกับตูมนะครับบ่อยขึ้นนะครับ เราก็ passion คล้ายๆกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
บาย
Yeah.